ฉันไม่กล้าจะฝันไปไกล ก็ที่ตรงนั้น เป็นที่ที่เรียกว่าหัวใจ และคงมีบางคนเขายืนอยู่ในนั้นในใจของเธอ และต่อให้ไม่มีใครนั้นยืนอยู่ ก็รู้ดี ว่าคงไม่ใช่ฉัน แค่ได้เป็นคนสุดท้ายที่เธอคิดถึงได้เข้าไปอยู่ในนั้นซึ่งฉันไม่ควรได้เข้าไป แค่เท่านี้ก็ดีพอกับใจ ของฉัน แค่ได้เป็นคนสุดท้ายที่เธอมองเห็น ได้อยู่ใน
สวัสดีครับ ผมก๊อตนะครับผม ในเดือนหน้านะครับผมผมอยากจะบอกว่า
แค่เท่านี้ก็เป็นความสุข
เรามีนัดกันที่ VOOV นะครับพวกผมจะมาไลฟ์กันอยากเจอพวกผมแล้วสิ
มากมายเกินจะฝัน
เพราะฉะนั้นนะครับอย่าลืมโหลดแอปมาด้วยนะครับผม ผมรออยู่ครับ
สวัสดีครับ ผมบาสนะครับ เดือนหน้าเราก็จะมีกิจกรรมกับ VOOV ให้ทุกคนรอติดตามนะครับ แล้วเจอกันนะครับ